สโนโบร้านขายหิมะไม่ใช่ร้านขาย Robux rate ห้า มีทั้งระบบกลุ่มและ ไอ ดี Pass สามารถเติมกันได้แล้วนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ แล้วก็มีเอ่อลิงก์ Discord ทุกอย่างให้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีโค้ด NEOGAMING นะครับ สามารถใช้ได้เพื่อเป็นส่วนลดนั่นเองนะครับ ผมอย่าลืมไปใช้กันด้วยนะครับ
ถ้าหากว่าตัวคุณไม่มี Robux ในตอนนี้ ผมให้เวลาคุณสามวิในการเติม เดี๋ยวเราไปดูกันเลย หากคุณกำลังมองหาร้านที่ชัวร์ป้าบและมี rate ดีมากมาย ทั้งทัวร์เลททั้งทัวร์ออนไลน์สามารถไปเติมได้ที่ยูมารุบัคช็อปนั่นเองนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเด้อ
สำหรับวันนี้ที่ทุกคนได้ทำการเข้ามาดูคลิปในวันนี้นะครับ ก็ผมมีร้าน Robux เรทดีมาแนะนำนะครับ ผมชื่อว่าร้าน THAIBLOX นั่นเองนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ร้าน THAIBLOX นั่นเองครับผมร้าน THAIBLOX นี้อยากจะบอกเลยนะครับว่า rate ห้านะฮะคือเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็ rate หกถึงเก้าเป็น ไอ ดี Pass ถ้าใครอยากจะเติมนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยนะครับ ก็นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็อยู่ในเกมเจ้าเกม Shinobi Life สอง นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาบอกอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่อัปเดตใหม่นะครับ แล้วก็เป็นวันที่ผมอัดคลิปนี้นะครับ ซึ่งเป็นวันที่ผมไม่สบายนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ คือวันตอนเย็นนี้ผมอาจจะไม่ไลฟ์นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะฮะขอโทษด้วยนะครับ โอเคนะฮะซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนฟาร์มสัตว์หางแบบง่ายๆนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยตัวที่ผมจะมาฟาร์มเนี่ยนั่นก็คือสีหางนะครับ ซึ่งตอนนี้สีหางผมเนี่ยเลเวลสองเองนะครับ ซึ่งเออมันได้ทำการเอาเจ้าคำสั่ง Jinroom ไปแล้วนะครับ ซึ่งคำสั่งนี้เนี่ยเป็นคำสั่ง Jinroom ที่เขาออกไปนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเอาออกไปเพราะว่าอะไรนะครับ ซึ่งมันก็เหมือนจะเป็นบั๊กแหละนะครับ แต่ว่าเขาออกไปแล้วนะครับ ซึ่งวิธีการฟาร์มสองวิธีการฟาร์มเจ้าสัตว์หางเลเวลสัตว์หางแบบเร็วๆเนี่ยก็จะมีอยู่สองวิธีนะครับ อย่างแรกคือรับ quest นะครับ ก็คือรับ quest คัมภีร์แดงแล้วก็คัมภีร์เขียวนะครับ ซึ่งไอ้รับไอ้สอง quest นี้เนี่ยมันจะทำให้เราแบบได้แบบเวลสัตว์หางที่เยอะมากนะครับ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยสำหรับคนที่เป็นเลเวลแบบปลายๆแบบว่าเจ็ดร้อยบวกก็สามารถรับ quest แดงได้นะครับสำหรับคนที่เลเวลแบบอยู่กลางๆ หรือว่าแบบเริ่มต้นเนี่ยแนะนำว่าให้รับ quest สีเขียวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยไอ้เต้าสีหางผมเนี่ยมันเลเวลแค่สองเองนะครับ เดี๋ยวผมจะแปลงร่างนะ ซึ่งใครที่เลเวลน้อยๆครับแปลงร่างแล้วมันจะเลเวลขึ้นให้เลยนะครับ เพราะว่าเจ้าเลเวลมันจะขึ้นรัวๆนะครับเวลาเราแปลงร่างนะครับ หรือว่าเราใช้สัตว์หางนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งเวลาเราไปรับ quest เนี่ยก็ให้เรารับ quest เขียวนะครับสำหรับคนที่เลเวลไม่ถึงเจ็ดร้อยนะครับก็ให้เรารับ quest เขียวแล้วก็ไปทำ quest ตามที่มันกำหนดนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่ง สาเหตุที่ผมไม่แนะนำทำแบบนี้นะครับ เพราะว่า มันจะได้ขึ้นเลเวลรัวนะครับ ซึ่งมันต่างจากการตี dummy จากการตีครั้งมี่ครั้งแรกไหม ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่ามันไม่ต่างกันมากนะครับ เพราะว่าการตี dummy เนี่ยหรือการรับ quest เขียวเนี่ยมันไม่ต่างกันเลยนะครับ ซึ่ง dummy เนี่ยตีแล้วมันได้เลเวลสัตว์หางก็จริงครับ แต่ว่ามันได้ช้าแบบว่าช้ามากๆนะครับ ซึ่ง อันนี้คือมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ผมได้แนะนำว่าให้เราเนี่ยไปรับ quest เขียวมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับฟาร์มสัตว์หางแล้วก็ให้เราเนี่ยมาตีพวก quest เขียวแล้วก็เราจะได้ quest ของเลเวลพวกสัตว์หางไปด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะดีแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยเลเวลแบบคูณสองในการอัพนะครับผมซึ่งมันดีมากๆนะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับครั้งแรกคนที่เลเวลแบบน้อยๆอยู่นะครับในการที่จะฟาร์มแบบง่ายๆนะครับ ก็ให้รับ quest เขียวแล้วก็ตีพวกลูกกระจอกพวกนี้แล้วก็รับไปเรื่อยนะครับจนเราเออมีเลเวลสักประมาณเจ็ดร้อยเนี่ยก็ให้เราเนี่ยไปรับ quest แดงนะครับเพราะว่า quest แดงเนี่ยมันได้เลเวลสัตว์หางค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับสำหรับปลายเกมแล้วก็ต้นเกมนะครับถ้าเป็นต้นเกมเนี่ยผมแนะนำว่าเลเวลสิบบวกหรือว่าเลเวลสัตว์หางมันน้อยๆเนี่ยผมว่ามันได้เป็นสิบเลยนะเลเวลอะนะครับถ้าเป็นตีคัมภีร์แดงนะแต่ถ้าเป็นคนเลเวลปลายแบบเลเวลแปดร้อยบวกหรือว่าเจ็ดร้อยบวกก็จะได้ประมาณสักเออก็ถามว่าเยอะไหมก็เยอะนะครับประมาณสามเวลสองเวลประมาณนี้นะครับผมซึ่งมันเยอะมากนะครับผมก็ใครที่ลองเนี่ยผมว่ามันคุ้มแน่นอนนะครับเห็นไหมโอเคนะครับตอนนี้มันก็ตายแล้วนะครับตอนนี้ที่เราได้มาเนี่ยคือยี่สิบเวลนะครับก็คือเมื่อกี้จากเก้าเวลสิบเวลใช่ปะตอนนี้ได้มาเป็นยี่สิบเจ็ดเวลแล้วนะครับสมมตินะครับคือมันได้เยอะมากนะครับผมในการรับ quest เนี่ยก็อันนี้คือการฟาร์มง่ายๆนะครับผมอย่างแรกนะแล้วก็ต่อไปนะครับสำหรับการฟาร์มแบบที่สองเนี่ยก็คือการฟาร์มที่แบบว่าตี dummy นะครับการฟาร์มแบบตี dummy เนี่ยก็เป็นข้อดีอย่างนึงนะครับเพราะว่าเราแบบไม่ต้องขี้เกียจรับ quest หรือว่าอะไรนะครับแต่ว่าข้อเสียคือไม่ได้เวลแบบเยอะแล้วก็ไม่ได้อะไรเยอะมากนะครับก็คือให้เรากดคลิกขวาแล้วครับแล้วก็กดตัว Q นะครับผมเห็นไหมนะครับ แบบนี้นะครับผมนะเรากดคลิกขวาแล้วก็ตัว Q นะครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะได้เวลค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับเริ่มต้นนะฮะจากเมื่อกี้เนี่ยผมเลเวลยี่สิบเจ็ดตอนนี้ก็เป็นสามสิบหกแล้วนะครับซึ่งมันเยอะมากนะครับผมในการฟาร์มแบบต้นๆนะแต่พอเราถึงปลายเกมเนี่ยมันจะได้น้อยมากนะครับผมคือแบบน้อยจริงๆนะครับคือยังไม่ถึงหนึ่งเวลเลยอ่ะต้องคำรามประมาณ สี่ห้า ครั้งจนกว่าจะได้เวลหนึ่งเวลเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นต้นเกมเนี่ยมันง่ายนะครับเห็นไหมต้นเกมเนี่ยมันง่ายมากนะครับผมได้มากี่เวลก็ไม่รู้แต่มันได้เยอะมากนะครับโอเคได้มาสี่สิบสามเลยนะครับผมตอนนี้ก็ถือว่าเยอะมากนะครับผมในการฟาร์มแบบนี้นะแต่ว่ามันก็ดีสำหรับคนที่เริ่มต้นมือใหม่นั่นแหละนะครับพอถึงเลเวลร้อยขึ้นมันก็ยากแล้วนะครับในการที่จะตี dummy นะถ้าให้แนะนำจริงๆก็นะครับฟาร์มเวลนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับนั่นก็คือเอาสัตว์หางเนี่ยสักเก้าหางเนี่ยผมเลเวลแปดร้อยห้าสิบเจ็ดแล้วก็คือผมใช้เก้าหางเนี่ยล่างห้าเนี่ยเดินรับ quest สีแดงนะครับผมหรือไม่ก็สีเขียวนะแต่ถ้าคุณเลเวลแบบปลายๆแล้วผมแนะนำว่าให้รับ quest สีแดงนะครับเพราะว่า quest สีแดงเนี่ยมันจะได้เลเวลสัตว์หางเยอะกว่าสีเขียวค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับผมเพราะว่า quest สีแดงเนี่ยเป็น quest บอสอีกอย่างหนึ่งเนี่ย quest บอสเนี่ยมันได้เลเวลสัตว์หางประมาณ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น เลยนะครับถ้าใครที่แบบว่าเจอก็ให้รับไว้นะครับสำหรับคนที่รับ quest สีแดงได้แล้วนะแต่ถ้าใครที่รับ quest สีแดงไม่ได้เนี่ยก็แนะนำว่าให้รับ quest เขียวแล้วก็เดินทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า quest เขียวเนี่ยมันก็ได้เลเวลเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะได้น้อยกว่าพวก quest แดงนะครับเพราะว่า quest แดงเนี่ยมันเป็น quest บอสที่มันแบบตียากกว่าหรือว่า epic กว่านั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับผมให้สรุปง่ายๆก็คือถ้า คุณเลเวลไปถึงเจ็ดร้อยเนี่ยแล้วคุณต้องการจะฟาร์มสัตว์หางแบบมันเร็วที่สุดเนี่ยแนะนำว่ารับ quest แดงเอ้ยรับ quest เขียวนะครับแต่ถ้าคุณเลเวลเกินเจ็ดร้อยแล้วนะครับแล้วคุณอยากจะฟาร์ม quest ที่มันแบบว่าได้เลเวลสัตว์หางเยอะก็แนะนำว่า quest แดงมันจะดีที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นสคริปต์แล้วก็ขึ้นเอาไว้ให้หมดนะครับว่าควรจะฟาร์มยังไงนะครับผมนะแล้วก็การ combo skill นะครับก็แล้วแต่จัดเลยนะครับผมว่าจัดยังไงนะครับซึ่งผมก็จัดประมาณนี้นะครับก็คือใช้เวลาหามหาลันจวนแล้วก็สายฟ้าแล้วก็น้ำนะครับแล้วก็มีมินาโตะด้วยนะครับแล้วก็มีไอ้เจ้าดาบของรุ่นที่สี่นะครับก็ โหดใช้ได้นะครับผมซึ่งเลเวลเนี่ยมันจะขึ้นเร็วมากนะครับเพราะว่าพี่ combo เป็นนะครับถ้าใครที่แบบ combo ไม่เป็นแล้วมาเล่นแบบสู้บอสอะไรมาเนี่ยจะยากนิดนึงนะครับประมาณห้านาทีหกนาทีกว่าจะตายนะครับผมแต่สำหรับผมมันก็สาม สองนาทีก็ตายแล้วครับมันดูโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับอันนี้คลิปนี้ก็ดูมีสาระนิดนึงนะเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมตั้งใจทำมากเลยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือคลิปนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเร็วไปนิดนึงนะครับเพราะว่าคลิปนี้มันมีสาระเกินไปเว้ยแล้วก็ผมขอพูดอะไรอย่างนึงครับคือผมอาจจะไม่ได้ stream เป็นเวลาประมาณหนึ่งวันนะครับก็คือวันนี้แหละนะครับเพราะว่าผม stream ตอนเช้าไปแล้วนะตอนนี้ไม่ได้ stream นะครับเพราะว่าตอนเย็นเนี่ยผมแบบไม่สบายจริงนะครับผมแบบดูรู้สึกแย่มากเลยนะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองตี quest แดงให้ดูนะครับสำหรับคนที่เลเวลเจ็ดร้อยบวกและรับ quest ได้แล้วนะครับผมจะลองตีให้ดูนะอันนี้คือผมเลเวลอยู่ประมาณสัก เลเวลอยู่ประมาณแปดร้อยห้าสิบแปดนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปตีเจ้าบอสซาซูเกะนะครับผมว่าผมจะได้เลเวลเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะได้เออสักมากี่เวลแล้วกันนะครับผมนะซึ่งผมจะบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าบอสแต่ละตัวเนี่ยเลือดไม่เท่ากันนะครับอย่างซาสึเกะเนี่ยเลือดแปดแสนนะครับเลเวลเออแปดร้อยนะครับถ้าเป็นบอสมินาโตะก็เลือดแปดแสนนะครับก็แล้วแต่บางตัวถ้าเป็นนารูโตะก็เลือดประมาณหกแสนนะครับก็เออเลเวลประมาณเจ็ดร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะลองตีให้ดูแต่ว่าตอนนี้คือ ก้าวหางผมหมดนะครับเดี๋ยวผมขอตัดไปนิดนึงนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ค่าบีเราใกล้จะครบแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวพี่แปลงร่างให้ดูเลยนะครับ จริงๆแล้วเราจะใช้ร่างไหนตีมันก็ได้นะครับแต่ว่าเพียงแค่เราให้แปลงร่างก็พอนะครับแล้วเราก็แปลงร่างให้พอก็แหละนะครับแล้วก็ตีมันนั่นแหละนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะใช้ skill หาลำจวน skill combo ใส่มันนะ ชึบ โอเคนะครับพอเรา combo ใส่มันแล้วก็โหลด skill ใส่มันเลยนะครับเพราะว่าคาถาลันจวนนี่มันโกงมากนะครับผมเห็นไหมแต่ต้องอยู่ห่างไกลๆมานิดนึงนะครับเพราะว่าบางตัวมันตีแบบแรงมากนะครับแล้วมันก็จะ combo เราไม่สามารถตีมันได้นะครับบางทีก็รู้สึกว่ามันก็โกงเกินไปนะแต่ว่าก็พอใช้ได้อยู่นะครับในการตีนะฮะโอเคนี่นี่นี่นะครับ นี่ รู้สึกว่าเดี๋ยวผมจะต้องเอา skill skill นกมามาใช้นะ โอเคนะครับเอามาแทนตัว V นะครับโอเคนะครับผมแค่นี้ผมก็จะตีง่ายขึ้นแล้วนะครับ โอเคนะครับใช้ skill เฮ้ยค่าชากะหมดนะครับเดี๋ยวผมขอชาร์จค่าชากะก่อนนะครับก็คือถ้าใครจะตี quest คัมภีร์แดงก็ต้องระวังนิดนึงครับเพราะว่าบอสมันตีแรงอยู่พอสมควรครับแต่ถ้าใครอยากจะฟาร์มง่ายๆหรือว่าชิวๆแบบฟาร์มเวลสถานไงก็แนะนำว่า quest เขียวเนี่ยมันตีแล้วมันดีนะครับผมก็ถ้าใครอยากจะตีง่ายก็ quest เขียวก็ได้นะครับแต่ถ้าใครอยากได้เวลเยอะก็แนะนำ quest แดงนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่ skill ใส่มันจนหมดแล้วนะครับ ไม่รู้จะใช้ skill อะไรใส่มันแล้วครับเหลือสามแสนชึบ ชึบ โอเค ได้อยู่ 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 ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ ชึบ ก็ถือว่าไม่ตีใหญ่ไม่ตีอะไรที่ยากมากนะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ ผมตีใช้เวลามาสองนาทีก็น่าจะตายแล้วนะครับ พวกนี้นะครับ ถ้าเป็นมินาโตะก็อาจจะนานนึงนะครับ เพราะว่ามินา โอเคนะครับ มันก็ตายแล้วนะครับ ดูซิว่าผมจะได้เวลขึ้นมากี่เวลนะครับ โอเคนะครับ ก็ได้ขึ้นมาประมาณสัก เออ กี่เวลนะ ก็เมื่อกี้น่าจะประมาณแปดร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ เอ้ยแปดร้อยห้าสิบแปดป่ะ ผมไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็นแปดร้อยหกสิบแล้วนะครับสำหรับปลายเกมนะ ซึ่งมันเยอะมากๆนะครับผมดูสิเลเวลผมมันตันตั้งแปดหมื่นหกนะครับ คือกว่ามันจะอัพอีกทีเนี่ยก็แปดหมื่นหกนะครับ ก็มันได้ประมาณเป็นแสนวิวนะบางทีนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าผมตีแล้วมันได้ขึ้นมาเยอะมากนะครับผมในการตีไอ้ quest บอสนะ ซึ่งอันนี้ผมแนะนำสำหรับคนที่ปลายเกมนะครับผมหรือว่าเออเลเวลเจ็ดร้อยบวกแล้วนะครับ แต่ผมจะเขียนสคริปต์หรือว่า title ไว้ให้หมดนะครับ เพราะว่ามันบางทีคนดูอาจจะงง เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ให้นะครับ ก็ถ้าใครเขียนคิดว่าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยขอสักประมาณสี่สิบไลค์นะครับผมช่วยกดหน่อยละกันนะ คนดูถ้าเป็นร้อยไลค์ได้เนี่ยขอบคุณมากเลยนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม แล้วเจอกันนะฮะ